สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้อง ก่อนสิอาบน้ำมื้อนี้สิมาเว้าเรื่อง เว้าเรื่อง อั่น การทำคลิปคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง รู้สึกว่าตอนนี้น่ะ มันยากขึ้น อืม ยากขึ้นพี่น้อง การทำคลิปยากขึ้น คนโดนจำกัดการสร้างรายได้หลาย ตอนนี้นะพี่น้อง อืม คนโดนจำกัดการสร้างรายได้หลายแรงตอนนี้ เออ ติดเหลืองติดแดง อืม ติดเหลืองติดแดง โดนจำกัดการสร้างรายได้ แล้วเหรียญก็ขึ้นยาก บ่คือแต่ก่อน อืม บางเทื่อก็เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ เออ บางเทื่อก็เมื่อย บางเทื่อก็ท้อ คันสิมาลงแบบว่าน้อยน้อยนี่ ลงมื้อละสี่คลิปห้าคลิปนี่ มันบ่ได้เงินพี่น้อง บ่ได้เงินดอก เหรียญ เหรียญบ่แล่น เหรียญบ่วิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่า คันสิมาลงมื้อละสี่คลิปห้าคลิปนี่ เหรียญบ่วิ่งเหรียญบ่แล่นดอกพี่น้อง อีหลี เออ เพราะว่า โอ้ บางช่องนี่เพิ่นแฮ่งลงหลาย ส่ำพอ อั่น ยี่สิบสามสิบคลิปบางคนเนาะพี่น้องเนาะ เออ ไปเบิ่ง อั่น ช่องใหญ่ใหญ่เพิ่นบางคนเพิ่นลงคักปานนั้นเดะพี่น้อง อืม ยี่สิบสามสิบคลิป โอ้ แต่ว่าบ่ไหวดอกพี่น้อง บ่ไหว บ่ไหว อืม บ่ไหว อั่น ลง อันนี้ก็ฟันไปบ่แม่นสิ <laughs> สิยี่สิบแล้วบ่ กันคือ อั่น แดชบอร์ดคืออิหยังน่ะแม่นบ่พี่น้อง แดชบอร์ดหรือว่าอิหยังนั่น ถ้า อั่น ถ้าเกิดสมมุติว่าเดือนนี้แม่นบ่ เรา เดือนนี้เราเฮ็ดแบบว่า เราเฮ็ดแต้มไว้สูง เราเฮ็ดไว้หลาย เราเฮ็ดแต้มไว้สูง เฮ็ดไว้หลาย ได้แต้มสูงแต้มหลายจั่งซี้ เดือนนี้น่ะ อืม แล้วบัดทีนี้เดือนถัดไป เดือนถัดไปคันเราได้ คันเราได้น้อยลง ได้น้อยลงกว่าเก่า อืม เริ่มแดงแล้วบัดพี่น้อง อืม ทุกอย่างเริ่มแดง ทุกอย่างเริ่มแดงบัดทีนี้ เพราะว่าเดือนว่างหั้นเราเฮ็ดแต้มไว้สูงเดะ เออ แล้วเดือนนี้เฮ็ดบ่ได้ส่ำเดือนว่างหั้น เริ่มแดงบัดทีนี้ เออ การมีส่วนหลอกส่วนร่วมเอย การรับชมเอย เออ เหรียญเหริญเอย เริ่มแดงจึ่งครึ่งขึ้นพี่น้อง <laughs> บัดทีนี้เดือนนี้เราต้องเฮ็ดให้ได้หลายกว่าเก่าอีก อืม เดือนว่างหั้นเราเฮ็ดแต้มไว้สูงแล้ว เดือนต่อมาเราแฮ่งต้องเฮ็ดสูงขึ้นไปกว่าเก่าอีก มันจั่งสิบ่ มันจั่งสิบ่แดง จั่งซั้นแหมพี่น้อง อืม บางเทื่อก็เมื่อยอยู่เดะ บ่แม่นบ่เมื่อยเดะ เมื่อย เมื่อยอยู่ เพราะว่า ลงอะเนาะ สิมาลงน้อยๆบ่ได้คือแต่ก่อน แต่ก่อนน่ะมันพอสิได้อยู่เดะพี่น้องลงบ่ได้ลงกะด้อกะเดี้ยปานใดก็ ก็พอสิได้อยู่ แต่ว่าทุกมื้อนี้ บ่ได้ อ่า ลงน้อยๆนี่บ่ได้บ่ได้เงินเขาดอกพี่น้องคันลงเล็กๆน้อยๆเอาพี่น้องจั่งใดก็สู้ๆพี่น้องค่ะ เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคน พี่น้องครีเอเตอร์เรา สู้ๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมจ้ะบ๊ายบาย